สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Flash Party นะครับ ก็คือเป็น Smash clone นั่นเอง เป็นเกมแพลตฟอร์มการต่อสู้นะครับ เป็น platform fighter ก็จะเหมือนกับ Smash แล้วก็ Revolt อ่าเกมใหม่ที่ออกมานะครับ ก็รวมถึง Alter of Rival ด้วยนะครับ อ่าตัวนี้เนี่ยสามารถเล่นได้ในในมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์ด้วยครับ อ่าวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครให้เล่นนะครับสำหรับ Beginner ก่อนอื่นเลยอ่าตัวละครที่คุณจะได้ก่อนเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับ ครับผมจะเป็นตัวนี้เป็น beginner อ่าเห็นไหมครับว่า play difficult เนี่ยจะอยู่ที่ beginner อ่าเรามาดู skill ของตัวนี้กันก่อนเลยปึ๊บ follow up skill นี้คือ jump cancel นะครับ jump cancel ก็คือเมื่อเราเราใช้ move เนี่ยมันจะมีท่าอ่าจะมีวงแหวนฉายนะครับ เราก็จะสามารถอ่ากระโดดออกจากท่านั้นแล้วไปไปท่าอื่นเพื่อ combo นะครับ ท่านี้เนี่ยสำหรับคนใช้เป็นถึงจะมีประสิทธิภาพพอสมควรนะครับ แต่เดี๋ยวเราค่อยไป train กันอีกทีนึงว่าจะต้องทำยังไง เดี๋ยวจะไปดูภาพนะครับ ก็คือเนี่ยมันจะมีปิ้งแล้วก็ขึ้นไปนะครับ ที่สอง Jet Punch <laughs> ตัวนี้เป็น projectile ธรรมดานะครับ หรือก็คืออ่าเป็น เหมือนลูกปล่อยลูกไฟคล้ายไฮโดรเคนนะครับ แต่ค่อนข้างเบาแล้วก็ชาร์จไม่ได้นะครับ ตามด้วยนี่คือ skill ของตัวนี้เลยนะครับ ที่ หนักๆที่ไอ้นี่ ใช้มากที่สุดก็คือ Rocket Punch นะครับสำหรับ beginner เนี่ยเราจะเห็นท่านี้บ่อยมาก เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีใช้และก็ดีลกับท่านี้นะครับ ตัวนี้ ค้างครับ Shockwave Bomb ก็คือ Up B นะครับ ก็คือท่าไม้ตายข้างบนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมีไว้เพื่อ อกลับมาจาก ขอบสนามนะครับ ตัวนี้เนี่ย Up B เนี่ย มี hitbox ตอนสตาร์ทแต่ว่าข้อเสียก็มีเยอะแยะ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู Overload นะครับ เพิ่มพลังนะครับผม อืม ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าสามารถเพิ่มพลังพลังการโจมตีหรือ อะไรได้นะครับผม และสามารถ cancel ได้ด้วย แต่ผมเองก็ไม่แน่ใจว่ามันใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยด้วยกัน อ่า เดี๋ยวผมจะไป เข้าไปที่ training ก่อนนะครับ training mode นะครับผม ก่อนอื่นเลย อ่า เราต้องเลือกตัวนี้ก่อนเนาะ เพราะเราสอนเล่นตัวนี้ เดี๋ยวไว้ผมจะมาอัปเดตคอนเทนต์เกี่ยวกับตัวนี้เรื่อยๆนะครับ เป็น mechanic ว่าจะต้องเล่นยังไง แต่ตอนนี้เรามาแนะนำตัวละครกันก่อน อ่า นี่ขนาดคอมพิวเตอร์ยังต้องรอครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผม ก่อนอื่นเราหา หาไอ้นั่นก่อน หา เอ ไอ ไม่ไม่เอานะครับผม เราเลือกฮีโร่เมื่อกี้เลือกผิดนะครับ ก่อนอื่นเลย วิธีเอาเป็นสอนไกด์ไปด้วยเลยแล้วกัน รอครับ control ของเกมนี้นะครับผม ตัวปุ่มโล่นี่คือกันนะครับผม ตัวนี้คือ grab แต่จริงๆแล้วเนี่ยกันเนี่ยสามารถกดกันแล้วพลิกซ้ายก็ grab เหมือนกันนะครับ ก็คือพลิกซ้ายหรือพลิกขวาเนี่ยจะเห็นลูกศรนะครับ อ่า เป็นลูกศรท่านะครับ อ่า มันจะมีกฎธรรมดา ก็คือเนี่ยนี่คือท่า jab ธรรมดานะครับ หรือ อ่า normal แล้วก็จะมีไปซ้ายปุ๊บ นี่คือท่า smash เหมือนกึ่ง smash attack หรือว่าโจมตี heavy punch นะครับ heavy attack normal attack ครับผม upper attack ปุ๊บ แล้วก็ down attack นะครับผม นี่ก็คือขยับบนพื้นนะครับ จะมี option อยู่แค่นี้ ส่วนเราก็จะมี option อีกอย่างหนึ่งคือเหมือน smash คือเราเพิ่มเมื่อเรากระโดด เราก็จะได้ option เพิ่มขึ้น กระโดดปุ๊บโจมตีก็จะได้ท่านี้นะครับผม เกมนี้ fast fall หรือว่าลงให้ลงลงเร็วได้ครับ จะเห็นไฟเห็นไฟกระพริบอยู่บนหัว ก็ เอ่อ ตัวนี้เรามาลองเล่นกันใหม่นะครับ เพราะเมื่อกี้ เกมค่อนข้างกระตุก มือถือร้อนเกมกระตุก อ่ะ ภาวนาให้ Exhibition รอบนี้ไปผ่านไปได้ดีนะครับผม ก็ game plan ของตัวนี้ เรามาเริ่มกันใหม่ game plan ของตัวนี้ก็คือ เซกาวครับ ก็คืออยู่บนพื้นนะครับผม แล้วก็อยู่ข้างบนนะครับ เพราะว่า เนี่ยครับ ถ้าสมมุติว่ามีขึ้นเนี่ย เห็นไหมครับว่าจะมีไฟขึ้นเวลาเราโจมตีโดน อ่า โจมตีสองท่านะครับ ก็คือ up tilt กับ down tilt สองท่านี้จะทำให้ไฟขึ้น ก็จะหมายความว่า หมายความว่าเราสามารถ อ่า cancel ได้ด้วยการกระโดดนะครับผม จะเห็นได้ชัดว่าเมื่อต่อสู้กับตัวนี้นะครับ คิมิ ยูมิ หรืออะไรสักอย่างเนี่ย จะมีสีเขียวตกลงนะครับ มันเป็นท่าเกต มันเป็นเกตของ ของยูมิ แต่ว่าถ้าคนอื่นเก็บไปเนี่ย จะได้พลังเพิ่มนะครับผม อันนี้เลย อันนี้คือท่าไม้ตาย กึ่งเป็นท่าไม้ตายของคนนี้เลยนะ เอ้ย เป็นของตัวละครนี้เลยครับ คือ Rocket Punch ข้อดีของมันก็คือมัน อ่า distance ไกล เอ่อ ระยะทางมันจะไกลมากครับผม แล้วก็ เอ่อ แล้วก็ไม่ค่อยมีแหลกนะครับผม เกมนี้เนี่ยเล่นไม่เหมือน Smash ตรงที่ไม่มี defensive option นะครับ ในในกรณีที่คุณกันเนี่ย คุณจะนอกจากคุณจะกระโดดนะครับผม กันแล้วก็กระโดดออกกระโดดจำได้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่ากดกดผิดเนี่ยก็จะก็จะกลายเป็น air dodge บนกระบนบนแทนนะครับผม อ่าในเกมนี้มี air dodge นะครับ ก็คือจะเป็นสีม่วงนี่ครับ ก็คือในระหว่างที่เราแบบ air dodge เนี่ย ก็จะไม่มีอ่าใครโจมตีเราได้นะครับ มี invincibility frame นะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ อัพ อ่ะ อืม เล่นไม่จบ อืม อืม อ่ะ อืม ฮึบ อ่า อืมอ้อผมพยายามที่จะสไปมัน อ่ะ angle อืม อ่าเฮ้ไม่ยอมให้สักทีนะครับ เอ่อ เรียบร้อยตายนะครับ เราจะมีสามชิ้นเหมือนกับ Smash นะครับผม แล้วก็ อ่า ส่วนใหญ่แล้วก็คือหลอกคู่ต่อสู้นะครับผม เล่นเกมคล้ายๆ Smash นั่นแหละครับ อ่า ก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับ อืมฮาโดเคน อืม ก็เหมือน Smash นะครับ ส่วนใหญ่แล้วตัวที่มีดาบเนี่ยก็คือจะ ในกรณีที่เราเข้าไปอยู่ใน range ดาบในในระยะดาบ ของเขาเนี่ย อ่ะ กดผิด ในการที่กรณีที่เราเข้าไปอยู่ในระยะดาบของเขาเนี่ย อ่า จะทำให้ จะทำให้โดนโจมตีแล้วก็เขาไม่โดนอะไรนะครับ อันนี้คือ back air เอาไว้ฆ่านะครับผม ก็คือข้างหลังที่ผมอธิบายไปปุ๊บ นี่ครับ อืม ก็จะแรงกว่าท่าอื่นนะครับ แล้วก็จะมาจบการวิธีสอนเล่นง่ายๆของตัวนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าใครอยากจะให้เล่นตัวอะไรก็สามารถ ติด คอมเมนต์ไว้ได้ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปซื้อมาให้ ถ้าสมมุติว่าทุกคนถ้าผลตอบรับดีนะครับผม แต่ตอนนี้เนี่ย ใน ในตัวที่ผมมีทั้งหมดเนี่ย จะมีอยู่ไม่กี่ตัวแล้วจริงๆแล้วตัวนี้ผมก็ไม่ได้ใช้เป็นตัวเมนด้วยครับ ตอนนี้ตอนนี้ผมจะมีแค่นี้ นี้ สองตัวนี้คือได้มาฟรีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนตัวนี้ต่อไป แล้วก็ตัวนี้ก็ได้มาฟรี แต่ว่าตัวพวกนี้เนี่ยคือซื้อมานะครับผม ตัวพวกนี้นี่ถึงจะค่อนข้างเก่งนะครับ เพราะว่าซื้อมานะครับ แล้วก็พวกนี้เนี่ย เอ่อ เพราะผมเล่นไม่ค่อยถนัด แต่ว่าก็จะพยายามซื้อมาแล้วกันนะครับ งั้นก็วันนี้ก็ฝากวิดีโอไว้ด้วยครับ งั้นวันเรามาเจอกันวันหน้านะครับ